คะเวลาถ่ายรูปแล้วทำอะไรท่าอะไรได้บ้างไหมคะแบบว่าให้แฟนคลับทำท่าอะไรได้บ้างไหมคะตอนถ่ายรูปอะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
ลองถามผู้จัดการผมดูนะฮะ
ใครคะโอป้าคนไหนคะขวามือจังข้างขวาคุยเอาผิดทางขวา
อะไรนะฮะ
นับอะไรหรอคาชา
จะรู้ไหมสองทุ่ม
ติดติดป้ายชื่อ
เมื่อวานดูจบไหมคะ
เมื่อวานไม่จบ ก็มารอดูวันนี้
เมื่อวานคือรอบซ้อมใหญ่ใช่ปะ เขาเปลี่ยนสภาพปะ
เฟรส
อ๋อเพรส
ไม่เป็นในห้างเซ็นทรัลเวิลด์
กล้าปะ
ไม่เห็นนะ
เย็นจังเลยอ่ะ หนาวไหม ขนลุก
ให้ถ่ายได้ยังอะ
ข้างในจัง
กอดดิได้อุ่นนุ้ยไปไปกอดไป
ขอรูปคู่เต๋าคชาได้ไหมคะ
พี่เต๋ายืนยืนกับน้อง
รูปคู่กับเต๋าคชาชุดที่แบบว่าแบบสี่ปีรอบหนึ่งอะค่ะ
ได้ครับ
ก๊อฟ
เวอร์
ขอขอขอ
แบบว่าหวานหวานๆอยากเอาไปตั้งเป็นวิสครบรอบสี่ปีอะค่ะ
ไม่ใช่แฟน
สร้อย
พี่เต๋า
กันครับ
น่ารัก
คะ
ไม่หวานขนาดนั้น
อ่ะ สร้อยน่ารักจังเลย
ขอหวานหวานๆนะคะพี่เต๋าคะ
ขอด้วย อืม
ขอหวานหวานๆนะคะพี่คชาคะ
ข้าเช้าไปตัดผมมาปะ
ว้าว
ทำไมผมมันดูเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรง
พูดไม่ได้นะพูด.